ขึ้นไปหลังรถที่แกเช่ามารถตู้หรือไงแล้วก็ยืนอยู่หน้าลอสันแล้วก็ถอดเสื้อแล้วก็เต้น เต้นเลยครับมาให้เพื่อให้เห็นว่าประกาศให้ชาวโลกรู้ว่ากูยูทูบเบอร์ชื่อดังผู้ติดตามหลายล้านประกาศศักดาให้พี่น้องชาวญี่ปุ่นและทั่วโลกได้เห็นว่า มึงจะได้รู้จักกู พี่แจ็คมาแล้วดังไปทั่วโลกครับไปยืนอยู่บนหลังคา หน้าลอสันฟูจิที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคนพวกนี้ก็รู้อยู่แก่ใจแล้วครับว่าประเทศเขาต้องการความสงบ เขาไม่ต้องการการกระทำอะไรที่ไปรบกวน ที่สาธารณะ นะ การแสดงออกที่ไม่เหมาะสมเนี่ยผิดกฎหมายโทษจำคุก2 ปีแต่พี่แจ็คแกบอกนะเราเป็นยูทูบเบอร์ดัง <coughs> นะสมัยก่อนแกก็เคยไปเหยียบบนโต๊ะอาหารญี่ปุ่นมาแล้ววันนี้ไปไงเหยียบบนรถ หน้าฟูจิฮะ ถอดเสื้อถอดผ้าแล้วก็เต้นทำคอนเทนต์ยอดวิวเห็นก็บอกไปถึง10 ล้านหรือยังบอก10 ล้านแล้ว นะครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบบานนะครับคอมเมนต์ในทางลบเยอะ ใครเข้ามาคอมเมนต์แกก็สวนไป สวนนั่นสวนนี่อะไรแล้วแต่ นะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นข่าวดัง คนก็แสดงความคิดเห็นในทางลบคนไทยด้วยกันก็ รู้สึกอับอายขายขี้หน้าต้องขอโทษชาวญี่ปุ่น นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สอนให้รู้ว่า นะครับบางทีเราเนี่ย นะครับดังมากคนติดตามมาก นะครับแล้วก็ใครเตือนก็ไม่ได้ใครตั้งคำถามก็ไม่ได้ตั้งข้อสังเกตไม่ได้เพราะอะไร FC เราเยอะ อินฟลูประเภทนี้เยอะตั้งคำถามไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ในประเทศไทยมีเยอะ นะแบบเหมือนอะไรคุณแจ็คอะไรเนี่ย มันก็ถึงจุดที่เขาเรียกว่าไม่มีใครเตือนเราได้เพราะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับลบก็ไม่ยอมลบไม่ได้ผมจะไม่ลบขอโทษผมขอโทษครับเมียสั่งให้ลบคลิปก็ไม่ลบแต่ตอนนี้เขาบอกคลิปหายไปแล้วโดยไม่รู้ว่าเพราะอะไรโดน report หรือว่าตัดสินใจลบเองอันนี้เราไม่ทราบ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่พี่น้องประชาชนก็คิดเอาว่าเราจะทำแบบนี้ไหม นะครับแต่ผมจะกราบเรียนนะครับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สงบเรียบร้อย นะครับบ้านเมืองเขาเงียบสงบ ไม่ส่งเสียงดังไม่แหกปากเสียงดังขึ้นรถขึ้นอะไรก็นั่งเฉยๆอ่านหนังสือไปไม่ใช่ไปทำคลิปทำอะไรเต้นเต้นบนรถไฟฟ้าอะไรไม่ได้ ผมไปญี่ปุ่นมาหลายรอบแล้วเป็นประเทศที่มีระเบียบวินัยมาก เป็นประเทศที่เคารพสิทธิส่วนบุคคลมากเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับไอ้อะไรเขาเรียกอะไรวะ ไอ้ยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยก็ทำให้ ภาพลักษณ์ของคนไทยเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับได้รับความเสียหายเลยตอนนี้ นะครับเสียหายมาก คนก็จะมองคนไทยไม่ดี นะครับนะไม่ดีเลยคนมองคนไทยไม่ดีนะฮะก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร คือเวลาจะไปแต่ละประเทศก็มีคู่มือนะผมจะไปเยอรมันก็ต้องรู้ว่าคนเยอรมันไม่ชอบอะไรชอบอะไรไปญี่ปุ่นไปจีนเราต้องรู้กาลเทศะไปเราต้องอ่านคู่มือ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ นะก็ไม่รู้จะพูดยังไง ว่ากันไปนะฮะก็เวลาใครไปเที่ยวญี่ปุ่นก็อย่าไปทำแบบนี้แล้วกัน ประเทศเขาประเทศที่มีความสงบ การก่อความวุ่นวายในที่สาธารณะในโทษจำคุก2 ปีเท่าที่ผมติดตามข่าวนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเพราะเราเข้าญี่ปุ่นโดยไม่ต้องมีวีซ่ามั้งที่ผมนั่น15 วันต่อไปเขาก็อาจจะรังเกียจเราก็ได้ นะครับมันก็เสียภาพลักษณ์ของประเทศก็ฝากไว้ นะแล้วผมบางคนบอกมีอะไรจะเตือน ยูทูบเบอร์รายนี้เอาไม่ได้หรอก นะเมียเขาสั่งให้ลบ นะเมียเตือนเขายังไม่เชื่อเลย นะเราไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวเขาก็คงไม่ต้องไปเตือนเขาหรอกคนพวกนี้มันเตือนอะไรไม่ได้แล้วปล่อยไปเถอะ ปล่อยไปนะคนพวกนี้จะไปเตือนอะไรเขาได้ล่ะปล่อยเข้าไปครับ นะเราก็ดูไว้นะยูทูบเบอร์ประเภทเตือนก็ไม่ได้ นะแซะก็ไม่ได้ตั้งคำถามก็ไม่ได้เยอะแยะไปพวกมีคนตามเยอะๆนะโดยเฉพาะพวกยูทูบเบอร์สายช่วยเราไปเตือนเขาดิ วิจารณ์ยังไม่ได้เลยตรวจสอบก็ไม่ได้เลย บางคนไปบอกนักบุญทุนคนอื่นแค่นี้แล้วเขาจับไปแขวนเนี่ยคือคนพวกนี้มันยอมรับความจริงไม่ได้ ตั้งมูลนิธิขึ้นมาก็รับเงินจากชาวบ้านก็ทุนคนอื่นพอใครบอกนักบุญทุนคนอื่นไป นะครับ นะเขาบอกเลยคุณเคยช่วยอะไรสังคมบ้าง นะเคยบริจาคมาอะไรไหมไอ้นะโอ้โหจับไปขงไปแขวนเลยคือพวกคนติดตามเยอะๆเนี่ยอินฟูเนี่ย นะครับมันจะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจตัวเองมันจะไม่ฟังอะไรใครเตือนอะไรไม่ได้ครับใครเตือนไปไงฟ้องทนายผมเยอะนะมีเป็น10นะนะครับมันจะเป็นแบบนี้หมดอินฟูยุคปัจจุบัน นะครับอ่ะจบไปแล้ว เอาเรื่องต่อไปก็อินฟูอีกคนหนึ่งจอนนี่มือปราบนะครับดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็บอกว่าปิดกิจการแล้วครับร้านจอนนี่แซบวารินชำราบอุบล นะด้วยสาเหตุหลายๆอย่างหลังต่อสู้มา3 ปีลั่นไม่อายที่จะล้ม นะครับนะก็คือว่า นะครับเขาก็เป็นคนดังอินฟูเนี่ยแหละก็ฝีปากกล้านะที่ผ่านมาก็พูดจา วิพากษ์วิจารณ์นายกแพทองธารตอนหลังก็โดนตรวจสอบเกี่ยวกับรีสอร์ทบุกรุกที่ป่าไม้นิคมอะไรต่างถูกดำเนินคดีอยู่ที่กองปราบ นะกิจการต่างๆก็ถูกดำเนินคดีถูกอะไรต่างๆเพราะว่า แกก็เป็นคนฝีปากกล้า เป็นคนกล้าจอนนี่มือปราบ ไม่กลัวใครใครกลั่นแกล้งกูกูเป็นตัวแทนภาคประชาชนใครจะมากลั่นแกล้งกูนะครับใครจะมายึดรีสอร์ทกูนะครับพาทนายชื่อดังไปแจ้งความ อธิบดีอะไรต่างฮะตอนหลังก็โดนดำเนินคดีเรื่องบุกรุกป่าไป นะครับนี่แหละครับก็บอกแล้วอินฟูนะฮะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างพี่เดเนี่ยเป็นอินฟูที่อยู่ภายใต้กฎหมายไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายอย่างมากโดนฟ้องหมิ่นประมาทไม่เป็นไรละโดนเป็นประจำนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วตอนนี้กิจการก็ อาจจะมีปัญหานะครับ เราก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมอะไรเขาเราก็เขาก็บอกแล้วก็มันไม่ไหวก็ต้องหยุด การทำธุรกิจในยุคนี้ไม่ใช่ง่ายนะ ชื่อเสียงบารมีอย่างเดียวไม่ได้นะรสชาติอาหารก็ต้องอร่อยแล้วก็เศรษฐกิจก็ต้องดีคนไม่มีตังค์ก็ไม่มีนะก็คุณจอนนี่แกก็ปิดกิจการไปธรรมดาครับไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต นะครับไม่มีอะไรแน่นอน นะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของนางงามเขมรนะที่เขาบอกว่าประเทศไทยยิงก่อนยิงเขมรก่อนเรียกน้ำตรงน้ำตาอะไรต่าง นะครับนะเรียกน้ำตรงน้ำตานะครับนะก็ได้รางวัลไปก็ยินดีกับนางงามเขมรด้วย บางคนบอกเนี่ยด่าไทยจนได้เขาเรียกด่าไทยจนได้มงกุฎ ก็ปล่อยเข้าไปก็ธรรมดาครับ แกก็ร้องไห้อะไรต่างไทยกลั่นแกล้งรังแกเขมรก็ว่าไปก็บอกแล้วเนี่ยการได้รางวัลก็ไม่ได้หมายถึงต้องทำความดีนะ fake news ก็ได้รางวัลได้ นะครับนะเข้าใจนะ วันนี้นะครับก็จะมีคดีดังนะครับ2คดี นะครับที่สำนักงานทนายคลายทุกข์รับผิดชอบคดีแรกก็คือคดีลูกหมีฟ้องคู่กรณีในกรณีแจ้งความเท็จกล่าวหาเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบ นะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยผิดกฎหมายศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำสั่งไม่รู้แพ้หรือชนะวันนี้ นะครับรับผิดชอบโดยทนายกุ้งอำนวยพรมณีวรรณนะครับนะก็คือลูกหมีฟ้องคู่กรณีคนหนึ่ง นะครับนะว่าแจ้งความเท็จนะครับกล่าวหาว่าคุณลูกหมี นะครับเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบคิดดอกเบี้ยผิดกฎหมาย นะครับแล้วก็อะไรนะเอาเช็คค้ำประกันมาฟ้องเป็นคดีอาญานะครับนี่ก็คือสิ่งที่คุณลูกหมีฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ก็เดี๋ยวก็ดูครับวันนี้ว่าศาลอาญาท่านจะมีคำสั่งยังไงประทับรับฟ้องหรือยกฟ้อง ถ้าประทับรับฟ้องคุณลูกหมีก็ไปต่อนะครับวันนี้ ช่วงเช้าเนี่ยครับจะมีฟังคำพิพากษาคุณลูกหมีก็เดินทางไปเองคดีแจ้งความเท็จ นะครับคดีแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นได้รับโทษทางอาญามาตรา172 173 174เนี่ย นะครับถ้าสมมุติว่าทำผิดเนี่ยก็มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี แล้วนะครับตามมาตรา174นะครับวรรค2นะครับแล้วคดีแจ้งความเท็จนี่จะไม่มีการรอการลงโทษสมมติแพ้นี่ติดคุกจริงๆนะฮะ ก็รอศาลตัดสินอีกคดีหนึ่งก็คดีของคุณจ้าโอฮะ นะจ้าโองามพิงก็เป็น ลูกความที่สำนักงานวันนี้ก็จะเช้าก็จะมีนัดฟังคำพิพากษาที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาพอดีคุณจ้าโอฟ้องบริษัทโรงงานผลิต เครื่องสำอางสครับ ผลิตสครับของจ้าโองามพิงวันนี้9 โมงเช้าที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาก็ไม่รู้จะแพ้ชนะวันนี้มี2คดีดังที่สำนักงานจะตัดสินเนี่ย เป็นโจทย์ทั้งคู่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ อยู่ที่ ศาล ท่านจะตัดสินอย่างไรนะชนะก็โอเคแพ้ก็อุทธรณ์ก็แค่นั้นนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับดาวแปดแฉกโพสต์เมื่อ30นาทีนะครับเขาบอกคอนเทนต์ขยะอินฟูตลาดล่างซึ่งไม่รู้หมายถึงใครนะ หัวถามคนจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนไทย นะครับดาวแปดฉากเขาบอกว่าวงเล็บคิดในใจอ๋อคุณเป็นเขมรหรือเปล่า ส่วนเมียออกมาขอโทษสังคมเกี่ยวกับคอนเทนต์ของสามีคิดในใจอีกแต่ละคอนเทนต์เมียก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายอยู่นะ นะครับอ๋อเขาบอกว่าแต่ละคอนเทนต์เมียก็เป็นคนยกมือถือขึ้นมาถ่ายเหมือนกันนะอ๋อหมายถึงว่าทั้งผัวทั้งเมียควรจะต้องออกมาขอโทษประชาชนหรือเปล่า อันนี้จากดาวแปดแฉกนะเขาหมายถึงใครผมไม่รู้นะ นะครับ ไปอ่านคอมเมนต์ของดาวแปดแฉกเขาบอกว่าเมียบอกห้ามผัวแล้ว นะ ไม่ให้เต้น นะครับ แต่คอมเมนต์เขาบอกว่าเมียบอกห้ามแต่เป็นคนถ่ายคลิปให้หรือเปล่า บางคนบอกสองคนผัวเมียช่วยกันทำมาหากิน บางคนบอกอะไรคนไทยเน้นการศึกษามากๆนะครับนะครับ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะ อ้าวเห็นเมียบอกว่าห้ามมันแล้วไม่ฟังหรือว่าพอเป็นข่าวดังก็ตัวใครตัวมันนะเมียเป็นคนถ่ายหรือเปล่าผัวเป็นคนเต้นหรือเปล่าเขาไม่รู้หมายถึงใครนะครับนะเราก็ไม่รู้นะเนี่ยผมอ่านเพลินๆนะครอบครัวนี้จุดๆโอ้โหอันนี้คำแรงไม่อยากอ่านเดี๋ยวก็ฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ย ผัวเมีย ศีลเสมอกันอ๋อก็ไม่ได้หมายถึงว่าไงผัวเมียศีลเสมอกัน คอนเทนต์ขยะคืออะไร นะครับนะครับ ขยะแห้งหรือขยะเปียกว่ากันไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะเนี่ยดาวแปดแฉกเขาพูดเนี่ยหมายถึงใครนะว่ากันไปครับ ก็มาขนาดนี้แล้วก็อย่างที่บอกอินฟูเนี่ยคนติดตามมันเยอะ ตักเตือนก็ไม่ได้ตั้งคำถามก็ไม่ได้ตรวจสอบก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะฟ้องเพราะทนายมันเยอะรวย เยอะครับ นะวิจารณ์ก็ไม่ได้ตั้งคำถามก็ไม่ได้ตั้งข้อสังเกตก็ไม่ได้มันจะฟ้องอย่างเดียวคือพวกคนดีพวกนี้มันแปลกไม่รู้เพราะอะไรฟ้อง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 อย่างเดียวไม่รู้อะไร นะครับ นะครับนะครับนี่เขาบอกเลยเทพไทยเสนพงษ์ชี้ทักษิณไม่ได้ถูกกลั่นแกล้ง นะอย่านำมาขยายผลทางการเมืองลั่น กรรมทำงานทำกรรมใดไว้ก็จะได้รับกรรมนั้น จากผลของการกระทำศาลพิจารณาไปตามพยานหลักฐานอันนี้คำพูดของคุณเทพไทยนะครับบอกว่าที่คุณทักษิณ ถูกเนี่ยแพ้คดีเนี่ย นะครับเกี่ยวกับเรื่องสรรพากรเนี่ยไม่มีใครกลั่นแกล้ง นะครับคุณเทพไทยบอกว่าเป็นเวรกรรม นะครับอันนี้ก็ความเห็นคุณเทพไทยนะผมเอามาอ่านให้นะเวรกรรมหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็อ่านตามเนี้ย นี่ใครแล้วเนี่ย27 นาทีไทยรัฐออนไลน์อัจฉริยะมอบหลักฐานการเงินคดีสส สงขลาเสนอให้ปปง.ตรวจสอบอายัด นะครับเพิ่ม 2,500 ล้าน นะครับนี่ก็คุณอัจฉริยะนะก็เอาหลักฐานมาเพิ่ม ว่า นะครับมีหลักฐานว่าเขามีทรัพย์สินอีก 2,500 ล้าน นะครับจริงเท็จอะไรก็ไปถามคุณอัจฉริยะนะผมไม่ทราบนะโอ้โหทำไมรวยยังเป็นสสนะสสต่างจังหวัดนี่รวยขนาดนี้เหรอ นะแล้วก็ นะครับนะอัจฉริยะบอกว่า มีความสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ แล้วก็ยังอัจฉริยะบอกว่าให้ตรวจสอบว่ามีตำรวจประชาชนอยู่ด้วยหรือเปล่า นะครับแล้วก็ให้ DSI ลุยตรวจสอบ5บริษัทลูก ของก๊กอาน หลังถูกถอนสัญชาติ ทำให้ไม่มีสิทธิ์ถือครองหุ้นเนี่ยเป็นอันดับแรกอยู่ระหว่างการประสานงานกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นี่คุณอัจฉริยะเขาว่านะครับส่วนข้อมูลจะเป็นจริงเป็นเท็จอะไรต่างๆก็เดี๋ยวเขารับผิดชอบเขาเองคุณอัจฉริยะ เขาบอกเขารับผิดชอบเขาบอกเขาพร้อมตายเพื่อชาติแฉเพื่อชาติโจ๊กอัด คู่หูนรกแตก นะครับเขาฉายานะโจ๊กอัดคู่หูนรกแตก นะครับตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊ง นะครับนะ ก็อาจจะแพ้วางเวที